ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง สิบเจ็ด มกราคมเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วยนะ ก็ เราไปชมกันเลยใบนี้เอ็กเบลไทยะ เบ่งปานสูตรจับคู่สองตัว ล่าง ถ้าผู้ชมอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่าน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านศูนย์ ศูนย์ สาม สอง สาม แปด หก หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่งนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็ เบ่งปันอีกแล้วนะเบ่งปันอีกแล้วนะ สาม หนึ่ง นะ สาม สอง สี่ หนึ่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่คู่นะ เบ่งปันสี่คู่ให้พิจารณาเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณ จริงๆนะ แนวทางคู่สอง ตัวล่าง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้เสือคิมชากันราว เบ่งปันแนวทางวิ่ง วิ่งสี่นะวิ่งสี่ตัวเดียว คู่สี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สองสี่สามสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด ชอบสี่เจ็ดสี่แปดสี่ศูนย์ สองสี่เจ็ดสองสี่แปดสองสี่ศูนย์นะ และก็เบ่งปันชุดเดียวสองสี่เจ็ดนะสองสี่เจ็ดเนาะ ยังไงก็ขอบคุณนะขอบคุณจริงๆแนวทางที่แบ่งปัน เสือคิมชากันราวนะเจ้า เจ้าของแนวทางนะ ต่อไป ครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปัน แนวทางหลักสิบหน่วย สิบหน่วยนะสิบหน่วย แบ่งปันหลักสิบแปดเก้าศูนย์หลักหลักหน่วยสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง ก็ แบ่งปันจับคู่นะท่านหลักสิบหลักหน่วยนะ แปดสาม แปดสองแปดหนึ่ง เก้าศูนย์เก้าสามเก้าหนึ่ง ศูนย์สามศูนย์สองศูนย์หนึ่งนะ ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ไปต่อกันใบนี้ครับผมนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ก็โลจิเลตนากาแบ่งปันแนวทาง เด่นสองตัวเด่นสองตัวท่านผู้ชม ซึ่งอดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะมีผ่านมีหลุดบ้างแนวทางวิ่ง บนล่างแบบสองตัว อดีตที่ผ่านมาก็มีผ่านมีหลุด ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามสี่นะ แบ่งปันสามแบ่งปันสี่ แบ่งปันสองตัวแบ่งปันสองตัวให้พิจารณา เป็นแนวทางนะขอบคุณอย่างมากเลยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ จับคู่นู๋น้ำสมายทิพย์ ท่านนู๋น้ำสมายทิพย์ก็แบ่งปัน เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งเก้าแนวทางหลักหน่วยเนาะ หลักหน่วยล่างนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าหนึ่งเจ็ดนะ เก้าหนึ่งเจ็ดเนาะ ทีนี้ก็จับคู่ให้พิจารณา เก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์นะ แบ่งปันสามคู่นะกลับตัวด้วยนะกลับตัวด้วยศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดนะแบ่งปันสามคู่นะกลับตัวด้วยนะท่านผู้ชม ก็ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วขอบคุณจริงๆ ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางนาคิโนนาคิโน ปักหลักสิบ แบบ เจ็ดตัวนะปักหลักสิบแบบเจ็ดตัว แบ่งปันนะสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เนาะ แบ่งปัน เจ็ดตัว แบ่งปันเจ็ด ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะ นาคิโนะ ต่อไปครับผมใบนี้ปากหลักน้อยนะอ่าปากหลักน้อย นาคิโนะนะ แบ่งปันตัวได้เราไปชมกันเลย ศูนย์หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปดเก้านะ ศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ดแปดเก้าเนาะ แบ่งปัน เจ็ดตัวนะแบ่งปันเจ็ดตัวให้พิจารณา เป็นแนวทางนะนาคิโนะเนาะ ท่านนาคิโนะเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ หน่วยล่างนะ หน่วยล่างแบบ ห้าตัว หนึ่งสี่ สามห้าแปดนะ หนึ่งสี่สามห้าแปด แบ่งปัน แบ่งปันห้าตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูล ไปต่อกันใบนี้ครับผม ใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็ควรนะแต้มรวมล่างนะแต้มรวมล่างเนาะอดีตที่แล้วห้าหนึ่ง อดีตที่แล้วห้าหนึ่งสรุปแล้วผ่านนะ ห้าหนึ่งก็ผ่านเต็มหกเนาะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันอีกแล้วเนาะ ขวน ศูนย์สอง สามหกเจ็ดนะ ศูนย์สองสามหกเจ็ดนะแต้มมารวมล่างเนาะขวน ขวนเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลนะ ไปต่อกันนะไปต่อกันใบนี้ครับนะ ท่านนี้ก็เป็นแนวทาง เด่นบนเบบสามตัว หนึ่งหกเก้าเนาะ หนึ่งหกเก้านะ เบ่งปันสามตัวให้พิจารณาเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณจริงๆไปต่อกันใบนี้ครับผม ภายแมงรายเนาะ เบ่งปันแนวทางครบสองตัวบนนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ซึ่งอดีตที่แล้วก็ผ่านเนาะศูนย์เก้านะศูนย์เก้าเนาะ ศูนย์เก้าผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตที่แล้วสอง สาม สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วแบ่งปันอีกแล้วนะ ครบสอง สาม หก เจ็ด แปด เก้าหลักสิบ สอง สาม เจ็ด แปดหลักหน่วย หก เก้าจับคู่ สอง หก สอง เก้า สาม หก สาม เก้า เจ็ด หก เจ็ด เก้านะ แบ่งปันรวมแปดคู่ให้พิจารณา ท่านพายเมืองรายเนาะเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ระเด่นแบ่งปันแนวทางล่างเก้าศูนย์หนึ่งสองนะ เก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็สอง แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ไปต่อกันเลย ใบนี้ครับผม นะ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางเหนือใต้ นะเหนือใต้เนาะอดีตผ่านนะ อดีตสาม สี่ แปด ศูนย์กับสอง เจ็ด เก้าผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผมสาม ห้า หกจับคู่กับหนึ่ง เจ็ด เบ่งปันสาม ห้า ห้า หนึ่ง สาม หก ห้า เจ็ด ห้า หก หก หนึ่ง สาม หนึ่ง หก เจ็ด และก็สาม เจ็ดนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะ ขอบคุณอย่างมากครับ ต่อไปครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังใบนี้ครับ เด่นซองตัวบุญนะเด่นซองตัวบุญ เบ่งปานห้าสองเนาะ เดี๋ยวทานสิบหน่อยนะ สิบหน่อยเบ่งปันห้าสองนะอดีตผ่านเนาะ อดีตก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับเบ่งปัน ห้าสองนะ เบ่งปันสองตัว เดี๋ยวทานหลักสิบหน่อย ต่อไปครับผมใบนี้ปฏิทินเนาะท่านผู้ชมเลขงูปฏิทิน ก็แล้วแต่ตาใครตามันส่วนเอ็กมิน แปด สองสี่สามนะ แปดสองสี่สามหนึ่งด้วยนะหนึ่งด้วย ก็ จับชุดแปดสองเจ็ดเจ็ด สี่สามนะ แบ่งปันสองชุดให้พิจารณา เป็นแนวทางเนาะ เลขงูปฏิทินแบ่งปัน ขอบคุณอย่างมากครับผมนะไปต่อกันใบนี้ แสงเดือน แบ่งปันแนวทางเด่นล่างนะ แบ่งปัน แปดสอง เจ็ดสามหกสี่ ห้าแปดหกเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดเก้าหกศูนย์สี่แปดนะ แบ่งปันรวมเก้าคู่เนาะ แบ่งปันรวมเก้าคู่ให้พิจารณาแสงเดือนต่อไปกุ้งนะใบนี้กุ้งนะ สี่สูตรชูนสิบหน่วยบุญหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้านะกุ้งเนาะ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตร สี่สูตรชูนหนึ่งเจ็ดเก้าชูนสามตัวแนวทางสิบหน่วย ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านนี้เด่นล่างสามสูตรจับคู่นะ ซึ่งอดีตผ่านนะ อดีตก็สูตรที่หนึ่งที่สองที่สามนะสรุปแล้วชูนผ่านนะท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับสามสี่แปดศูนย์ศูนย์สองนะ สามสี่แปดศูนย์ศูนย์สองจับคู่สามศูนย์สี่ศูนย์แล้วก็เน้นสี่ศูนย์เนาะ เน้นสี่ศูนย์คู่เดียวท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมากท่านผู้ชมคลิปนี้เราคงเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม